สวัสดีครับพี่น้องเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับ เป็นคลิปด่วนๆนะครับ เกี่ยวกับ เรื่องของการ จัดส่งนะครับขนส่งพัสดุที่ผมได้จัดส่งให้พี่น้องไป ในรอบวันที่สี่ที่ผ่านมาว่างหันนี้เนาะ กะ ด้วย ยังล่ะการ สิ่งที่ บ่บ่คาดคิดเนาะก็เกิดขึ้นนะครับนั่นก็คือ ทางบริษัทขนส่งรถขนส่งพัสดุนี่แหละ ได้รับอุบัติเหตุนะครับระหว่างทาง มันก็เลยเฮ็ดให้ จังไดล่ะ สินค้านะครับพัสดุที่จัดส่งให้พี่น้องเฮานั้น เกิดความล่าช้าแล้วก็เกิดความเสียหายนะครับผมก็บ่ฮู้นะว่า พี่น้อง รายใดนะครับจังหวัดใดเนาะที่ สินค้านั้นได้เกิดรับความเสียหายนะครับเพราะว่าทางบริษัทก็ บ่ได้ระบุบอกมานะครับว่าชื่อใดจังใดจังหวัดใดเนาะก็เลยบ่ฮู้ ก็เลยได้ส่ง ข้อความนะครับเป็น ทางไลน์ทางเพจ ไปบอกพี่น้องเฮานะครับ ที่บอกไปก็บ่ได้ว่าเป็นพัสดุของท่านนะครับหรือว่าเป็นของผู้ใดเลยอยากสิมานะครับ กราบประทานอภัยนะครับขออภัยขอโทษอย่างสูงนะครับใน การขนส่งในชุดนี้นะครับ อาจจะบ่ราบรื่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่า จังไดล่ะผมก็เป็นห่วงอยู่นะครับเพราะว่า พี่น้องก็อุตส่าห์สั่งซื้อเข้ามาก็ จอจดใจรอนะครับว่าที่จะได้ สินค้านั่นก็คือแหนแดงจากทางฟาร์มไปนะครับ แต่ว่ากะ ราบรื่นไปด้วยดีนะครับกะอาจจะเกิดปัญหาแน่นิดหน่อยบริษัทนี่ก็เป็นบริษัทใหม่นะครับเพิ่นมาตั้งสาขาใหม่อยู่ในตัวอำเภอ ก็ได้มาหันมาใส่บริการเพิ่น ซึ่งตะกี้ผมกะ ใส่มากก็สิเป็นของบริษัทอ่า อ่าค่ายสีเหลืองๆนะครับเนาะ บัดนี้ก็มาเจอพิษโควิดที่คั่งหับสินค้าเพิ่น เกิดการระบาดโควิดก็เลยเฮ็ดให้ต้องปิด อ่าคลั่งไปก็เลยเฮ็ดให้การ ขนส่งพัสดุโดยเฉพาะ พืชผักของสดผลไม้นี่ เพิ่นงดรับครับ นะฮะ บัดนี้ก็เลยได้หนีมา หนีมาค่ายสีส้มอีกนะครับอ่าคือจะหูดีเนาะ อ่าส่งได้จักอาทิตย์สองอาทิตย์ก็มาประกาศคือกันนะครับกับของค่ายสีเหลืองนั่นละ ก็เลยนะครับ ได้หอบผ้าหอบผ่อนนะครับเสื้อผืนหมอนใบ มาหาบริษัทค่ายใหม่ล่าสุดนี่แหละนะครับ อ่าซึ่งค่าขนส่งเพิ่นก็คือว่าล่ะครับมันก็ถือแน่จักหน่อยหนึ่ง แต่ว่าการขนส่งเพิ่นก็อยู่ในระยะที่โอเคอยู่หนึ่งมื้อสองมื้อสามมื้อ อยู่ในระยะรับประกันเพิ่นอยู่คือกันนะครับ แต่ว่ามันก็มีปัญหา อ่าเล็กๆน้อยๆนะครับมันเฮ็ดให้ อ่าจังไดล่ะผู้ส่งนี่หัวเสียนะครับ อ่ามันบ่ราบรื่นนะครับส่งแล้วก็ต้องมาตามค่อยตามเช็คอยู่นะครับมันก็เลย เฮ็ดให้ผมกลับย้อนมาคิดว่า <laughs> หรืออาจจะได้ย้อนกลับไปหาบริษัทค่ายเก่าค่ายสีเหลืองนะครับ อ่าก็เห็นว่าเพิ่น เพิ่นน่าจะรับแล้วนะครับประมาณนี้ล่ะนะครับ ก็อาจจะได้กลับไปเลือกใช้บริการของค่ายเก่าที่เคยใช้มานะครับ อ่าบัดนี้มันก็เลยสิเฮ็ดให้ ค่าขนส่งนะครับในรอบต่อไปนี่ มันก็สิขยับไปอยู่เกณฑ์เก่าที่ผมเคยรับนะครับ อ่าอาจจะสูงกว่า ที่บอกในราคานี้ไปอีกจักหน่อยนึงนะครับ แต่ว่ามันก็จังไดล่ะบริษัทเก่าแก่นะครับที่ผมเลือกใช้มาตั้งแต่แรกเริ่มนี่ละนะครับ มันก็โอเคอยู่อันนี้ก็เป็นบริษัทใหม่ก็ ก็บ่แม่นว่าเพิ่นบ่ดีนะครับเพิ่นก็ดีอยู่แต่ว่า <laughs> มันมีความปัญหาผิดพลาด จิกลิกจอกหลอกหยังนิดๆน้อยๆหยังประมาณนี้ล่ะนะครับ มันก็เลย เฮ็ดให้มาคิด จะต้องย้อนกลับไป เพราะว่าเจ้านี่ดีอย่างหนึ่งก็คือ ค่าส่ง เพิ่นถูกนะครับถูกกว่าเจ้าที่กล่าวมาค่ายสีเหลืองกับสีส้มนะครับ อ่ามันก็เลยเฮ็ดให้ผมรับในราคาค่าส่งที่ มันถูกได้จังซี่เนาะก็เลย จากสิช่วยเหลือพี่น้องเฮานะครับ หรือว่าจังใดก็อาจจะ อาจจะคิดอยู่นะครับหรืออาจจะเลือกใช้ ของเพิ่นไปนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือค่า ขนส่งกับพี่น้องเฮา นะครับ หรือว่าพี่น้อง อ่าคันสั่งมาอยากได้บริษัทใดนะครับก็บอกมาได้นะครับ มีอยู่สามบริษัทนะครับที่ผมเฮ็ด สมัครบริการเก็บเงินปลายทางไว้นำเพิ่นนะครับ หรือว่ากะพอใจบริษัทใด ก็บอกมาได้นะครับแต่ว่าค่าส่งก็ตามจริงตามที่บริษัทเพิ่นเอิ้นเด้นะครับ แต่ว่าค่ายสีส้มนี่ ค่าส่งนี่สูงลิบกว่าหมู่นะครับรองลงมาค่ายสีเหลือง อันดับสามลงมาก็คือนี่แหละที่ผมใส่บริการอยู่นะครับ ก็พี่น้องก็เลือกเอาเนาะ ก็ว่าอยากสิใส่บริษัทใดนะครับแต่ว่ากลางๆเลยนะครับก็นี่แหละ พี่น้องเกษตรกรเฮานะครับเดี๋ยวเสียว่า โอ้ค่าส่งนี่แพงก็ค่าของตัวนี้นะครับผมก็ อยากสิซอยกันตรงนี้ละที่ยังคงใส่บริษัทใหม่บริษัทที่สามนี่อยู่นะครับ อ่ากะ ค่าของซ้ำนี่ค่าส่งซ้ำนี่เออมันกะ ถูไถโอเค ยืดหยุ่นกันไปได้นะครับ บางเทื่อค่าส่งสูงก็ที่ผมบอกไปผมกะ อ่าถือว่าก็ถัวเฉลี่ยให้ไปนะครับก็บ่เป็นหยังนะครับ บางเจ้าก็อาจจะถือแน่ห้าบาทสิบบาทนะครับ อ่าก็ถือเป็นยักษ์ผู้นั้นหมู่นั้นมาซอยผู้นี้ไปจังซี่เนาะนะครับ อ่ะครับก็ หวังว่าพี่น้องก็ คงจะเข้าใจนะครับเนาะกับมาเว้าน้ำพี่น้ำน้องเฮาแบบ ตรงๆนี่แหละนะครับมีหยังกับมาเว้ามาจากันมีปัญหาแบบใด อ่าเว้ากันตรงๆการค้าการขายออนไลน์นะครับมันก็ มีระบบอยู่จังซี่ละนะครับเนาะปัญหานะครับมันก็มีเกิดขึ้นมา อ่าก็ได้รับการแก้ไขปัญหาเป็นเรื่องๆไปนะครับ ทุกอย่างแหละครับคันได้ลงมือเฮ็ดมันก็ย่อมเกิดปัญหาจุดที่ว่า จะเลือกแก้ปัญหาแบบใดเองแค่นั้นละนะครับ จังใดก็ ขอบคุณนะครับพี่น้องเฮานะครับหลายๆนะครับสุผู้สุคนที่ ให้การสนับสนุนนะครับสั่งซื้อแหนแดงนะครับจากฟาร์ม แหนแดงชาววังจังหวัดสระแก้วนะครับฟาร์มแหนแดงหนองไม้ ให้ไปรับใส่พี่น้องเฮา โดยดีเสมอมา ทั้งไร่เก่าไร่ใหม่นะครับมิตรภาพ แหนแดง เป็นเสื้อกลางเป็นโซ่ขอกลาง เฮ็ดให้ได้มาพบมาพ้อกันมาคุยมาจากัน เป็นสื่อเขาเรียกว่า ทูตสันทวไมตรีเนาะนะครับก็ได้ ไป รับใส่พี่น้องเฮานะครับทั่วทุกภูมิภาคของประเทศไทยเนาะนะครับ คันได้รับไปแล้วกะ หวังว่ากะจะได้ ไปตอบสนองนะครับความต้องการนะครับที่จะนำไปใส่ประโยชน์ แต่ละด้านแต่ละทางของพี่น้องเฮาแต่ละท่าน ก็อาจจะบ่คือกันเนาะก็ ให้ได้รับความประสบความสำเร็จนะครับสุผู้สุคน อากาศจากใจนะครับเกษตรวิถีบูรพา Channel นะครับฟาร์มแหนแดงชาววังจังหวัดสระแก้ว สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณพี่น้องเฮานะครับทุกท่าน ที่ให้การติดตามรับชมนะครับ ฝากไว้เท่านี้แหละครับลาไปก่อน สวัสดีครับ